สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เด็กชายพุฒิภู ดีพร้อมครับ
อ่าวันนี้เด็กชายพุฒิภูจะซื้อของจากไหนครับ
จาก eBay
สั่งซื้ออะไรครับ
เคส iPhone สี่
เคส iPhone สี่เหรอครับ มันเป็นแบบไหนเคส iPhone สี่ที่หนูจะเอาเนี่ย
มันจะกระจายแสงมาทั่วห้อง มันเป็นรูปมังกร พยัคฆ์
แล้วหนูสั่งซื้อเองเป็นไหม
ไม่เป็นเราต้องไปศึกษาจาก YouTube
ศึกษาใน YouTube แล้วซื้อเองนะวันเนี้ย แล้ววันนี้กี่ขวบแล้ววันนี้กี่ขวบแล้ว
อ๋อ one two three four five six seven eight nine
เก้าขวบแล้ว
ครับผม
แล้วโตไปนี่จะหล่อไหม
รออยู่แล้ว
แล้วโตไปจะเลี้ยงแม่ไหมเนี่ย
เลี้ยงอยู่แล้ว
ให้แม่เดือนเท่าไหร่
เดือนละสามพัน
เดือนสามพันเหรอ
ถ้าไม่มีตังค์ก็จะให้เดือนละสองพัน
สองพันอืม
ดูลูกสิครับ
คนไหนครับ คนนู้นเหรอครับ อ๋อ คนนี้แม่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แม่มาแล้วเหรอ อืม แล้วโตไปรักแม่ไหม รักแม่หรือรักสาวบอกก่อน
รักแม่
รักแม่ เพราะว่า
แม่สั่งไว้
แม่สั่งไว้ อ่า โอเค